بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องครับมวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์และการสดุดีและความสันติจงประสบแด่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดที่ควรแก่การภักดีนอกจากอัลลอฮ์เพียงองค์เดียว และไม่มีภาคีหุ้นส่วนใดๆสำหรับพระองค์และฉันขอปฏิญาณว่าท่านนบีมุฮัมมัดคือบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราจะมาเรียนรู้ทบทวนบทเรียนข้อคิดในอัลกุรอานซึ่งในวันนี้เราจะนำเสนออายะห์หนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์อัตตูรอายะห์ที่ยี่สิบเอ็ดเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะนำมาทบทวนเกี่ยวกับรางวัลสำหรับบรรดาชาวสวรรค์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบแทนให้กับพวกเขา ในโองการนี้อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่า วัลลซีนอามานูวัตตบะอัตฮุมซุรริยะตุฮุมบิอีมานินอันฮักนาบิฮิมซุรริยะตะฮุม วะมาอะลัตนาฮุมมินอามัลิฮิมมินชัย กุลลุมริอิมบิมากะซบะรอฮีน ในความหมายของอายะห์นี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า และบรรดาผู้ศรัทธาที่บรรดาลูกหลานของพวกเขาดำเนินตามพวกเขาด้วยความศรัทธาเราจะให้ลูกหลานของพวกเขาได้อยู่ร่วมกับพวกเขา และเราจะไม่ให้การงานของพวกเขาลดหย่อนจากพวกเขาแต่อย่างใด และแต่ละคนย่อมได้รับการค้ำประกันในสิ่งที่พวกเขาได้ขนขวายเอาไว้พี่น้องผู้ศรัทธาครับ หากว่าเราได้รับฟังในโองการนี้แล้ว เป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขอย่างมากกับบุคคลหนึ่งที่มีครอบครัวที่ดีมีลูกหลานที่ดีที่เขาเสียชีวิต ไปในหนทางของอัลลอฮ์เสียชีวิตไปในสภาพที่เขาเป็นมุสลิมนั่นเองพี่น้องครับท่านอิบนุกะซีรได้อธิบายในโองการนี้บอกว่า อัลลอฮ์เนี่ยซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงความประเสริฐเกียรติอันสูงส่ง และความโปรดปรานของพระองค์ที่ว่าหากลูกหลานของบรรดาผู้ศรัทธาที่มีความศรัทธามั่นเช่นเดียวกับพวกเขาแล้ว อัลลอฮ์เนี่ยจะยกสถานะของพวกเขาคือลูกหลานของบรรดาผู้ศรัทธาเช่นเดียวกับเหล่าบรรพบุรุษของพวกเขาถึงแม้ว่าลูกหลานของพวกเขาเนี่ยจะมีการงาน น้อยกว่าบรรพบุรุษของพวกเขา กล่าวก็คือเพื่อที่จะให้ บรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ยมีความสุขเป็นแก้วตาดวงใจของพวกเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรวมพวกเขาไว้ในสถานที่เดียวกันซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนลูกหลานอย่างเต็มเปี่ยมทั้งๆที่ คุณงามความดีของพวกเขาไม่ถึงระดับ บรรดาบรรพบุรุษของพวกเขาโดยที่ไม่ได้ลดหย่อนการตอบแทนแก่บรรพบุรุษแต่ประการใดพี่น้องครับในตัฟซีรของอิบนุกะซีรได้อธิบายไว้แบบนี้นั่นหมายความว่าเรามีลูกหลานที่ดีมีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาตายไปในสภาพที่เป็นมุสลิมไม่มีภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว อัลลอฮฺจะยกเกียรติลูกหลานของพวกเขา ไว้อยู่ในที่เดียวกับพวกเขานะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีคุณงามความดีมากมายได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างมากมายซึ่งแน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาจะให้คนเหล่านี้อยู่สูงกว่าอยู่ที่ดีกว่าแต่ในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้กับพวกเขาอีกประการหนึ่งก็คือความสุขที่พวกเขาเหล่านั้นจะได้อยู่ร่วมกับครอบครัวเครือญาติของพวกเขาอัลลอฮฺก็เลยบอกในสุเราะห์นี้บอกว่า บรรดาลูกหลานของพวกเขาที่เจริญรอยตามมีอีมานมีศรัทธาถึงแม้ว่าจะมีความดีน้อยก็ตาม อัลลอฮ์จะยกเกียรติลูกหลานของพวกเขาเหล่านี้ได้อยู่ร่วมกับพวกเขาซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือความเมตตาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างใหญ่หลวง อิบนุอับบาส ได้อธิบายในความหมายนี้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะยกสถานะลูกหลานของบรรดาผู้ศรัทธาให้อยู่ในระดับเดียวกับเขาแม้ว่าพวกเขาจะปฏิบัติการงานที่น้อยกว่าก็ตาม เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นได้มีความรื่นรมแก่ดวงใจซึ่งท่านก็ได้อ่านโองการนี้ว่าวัลลซีนะอามานุวัตตะบะอัตฮุมซุรริยะตุฮุมท่านอิบนุกะซีรได้อธิบายว่านี่คือความเมตตาความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อลูกหลานอันเนื่องมาจากความสิริมงคลความบารอกัตในการงานคุณงามความดีของบรรดาบรรพบุรุษของพวกเขา